หอใส่เหรอพี่น้อง
แชร์เลยว่าเมื่อกี้
เมื่อกี้คุณสาโทรมาจ้ะ
คุณสามีโทรมา
เออ ว่าสิใครมาหับจักโมงบอกว่าบ่ต้องดอกเดี๋ยวพี่แม่มเพิ่นสิเข้าไปในเมืองอยู่เดี๋ยวติดกับรถเพิ่นไปประมาณนั้นจ้า ต่อ <laughs> เดี๋ยวสิว่าจบมื้อนี้เอาโอเค เอาพี่แม่มว่าพี่แม่มขายบ้านเนาะสิขายบ้านเรียบร้อยเสร็จ พี่แม่มก็คิดว่าสิกลับไปอยู่เมืองไทย นะ ยังมันเสร็จเรียบร้อยเคลียร์บงขึ้นบ้านขายยังสิ
แต่ว่าตอนนี้ยังแบบ ใบ ใบบ้านนี่ยังเป็นชื่อพ่อใหญ่อยู่ยังบ่ทันเป็นชื่อเจ้าของ
อ๋อ อ่าอ่า
ต้องรอนี่ล่ะเออขึ้นศาลขึ้นหยังแล้วก็ รอนี่เซ็นแบบ ศาลต้องการนี่ล่ะลายเซ็นพอแล้วเนาะพอพ่อใหญ่น่ะต้องนำหากันนั่นแหละ
อืม อืม
ว่าเพิ่นสิเอาจั่งใด ปีใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่แบบกระดาษลงกระดาษนี่ยังมันยุ่งยากกันแหละ บ้านเขามันต้องขึ้นทรงขึ้นศาลช่วยสิได้
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เฮ็ด เอ่อพินัยกรรมไว้อยู่ดอกแต่ว่า จังไหนมันก็ต้องขึ้นศาลเนาะ
อืมอยู่นี่มันเป็นมรดกนะจ๊ะมรดก
อืม
คือสิแบ่งกันเนาะคนตายคือสิแบ่งพ่อแม่จั่งซี้น่ะพี่น้องจั่งซี้น่ะคือแล้วก็เมียเออลูกจั่งซี้น่ะต้องมาแบ่งกันนะจ๊ะ
ทุกคน แต่ว่าดีอย่างหนึ่งพ่อใหญ่เราบ่มีลูก
อืม
<laughs> อืมดีอยู่
นั่นแหละจ้ะ
ก็บ่ได้แบ่งผู้ใดจังซี่นะ
อืม เอาพี่แม่กลับว่าพี่แม่สิเมืองเมืองไทยแม่นบ่
อืม สิเมียเมืองไทยนี่ก็ สิกลับไปเยี่ยมแม่ก่อนแม่ก็อยู่คนเดียว
อืม
ตอนแรกเราก็ อยู่สองคนกับแฟนเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นได้แฟนใหม่ก็อยู่นำกันหลายปีแล้วล่ะ
อืม
พอแฟน อัน พอแฟนข่อย เสียเนาะ เสียไปสองเดือนปุ๊บ แฟนแม่อยู่บ้านก็เสียอีกไล่ๆกัน
อืม
มันก็เลยตกอู้แบบหนักเลยล่ะมีแต่แบบรายจ่ายเข้ามาอิหยังจั่งซี้นะ
อืม
หลายสิ่งหลายอย่างเจ้าของก็ เครียดทางนี้ซีเรียสทางนี้อยู่แล้วบัดนี้ก็คิดนำแม่อีก
อืม
แม่ก็หนักแม่ก็แบบอยากให้ไปอยู่บ้านนำนี่บัดนี้ ก็เลยนี่ล่ะสิไปอยู่บ้านเจ้าของ อยู่ขอนแก่นเนาะ
อืม
แม่ก็อยากเฝ้าให้เมียอยู่แต่ว่า มันก็สัวมันสิได้ไปเนาะ เดินเรื่องยากอิหยังใบเอกสารอิหยังต่างๆเนาะ
อืมเคลียร์เคลียร์อะหยังว่าเรียบร้อยเนาะพี่แม่มเนาะ
อืมบ่ทันเรียบร้อยแต่ว่าสิไปประมาณกลางเดือนมีนาเมียบ้านเฮาขอนแก่นเนาะ
อืม
ก็คิดว่าบ่รู้ว่าสิทันหรือบ่ทันแต่ว่าอาจสิว่าเมียช่วงนั้นบอกคนที่เขาเจ้าช่วยเหลือไว้แล้วจั่งซี้นะว่าฉันสิเมียอ่าช่วงประมาณกลางเดือนมีนาเนาะเราต้องเฮ็ดใบอิหยังให้มัน
อืม เรียบร้อย
อ่าก็บ่แม่นว่าเรียบร้อยก็สิอาจประมาณครึ่งหนึ่งก่อน
อืมอืมอืม
บ่ทันแล้วแล้วก็
แล้วกลับพี่ก็กลับมาอีกอีกอืม
กลับกลับมาอีก กลับมาเยอรมันอีกกลับมาเฮ็ดใบอิหยังเรียบร้อยแล้วก็จั่งสิได้ไปอยู่บ้านเราแม่ก็บ่ค่อยสำบายดอกมีโรคนั่นล่ะแม่
อืม อืม
มีโรคเบาหวานไตข้างหนึ่งก็บ่ดี
อืม
เบาหวานนี่ตาก็เฒ่ามาก็แบบผู้เฒ่าเนาะก็ตาก็บ่ค่อยดีแล้ว
อืมอืมแม่พี่อายุเท่าไหร่พี่แม่
หกสิบหก
อืม
ขาเลาก็ย่างบ่ค่อยดีปานใดแล้วล่ะอยากให้ลูกไปอยู่นำก็อยากไปอยู่นำเลานั่นล่ะว่าอยู่เยอรมันก็โดนแล้วก็แบบ
อืม พี่อยู่เยอรมันจักปี
สิบหก
สิบหกปี
อือสิบหกปี
อืมก็โดนก็อิ่มโตเลยเนาะพี่แม่มเนาะ
อืมสิเข้าสิบเจ็ดแล้วล่ะ
อีหลีพี่น้องคือพอมาอยู่เยอยู่เมืองนอกอีหลีนี่มันสิมีความอิ่มโตเด้อพี่น้องว่าอยู่อยู่บ้านเฮาแหละเนาะพี่แม่มเนาะ
บ้านเรามันก็
บ่ฮู้
สะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งอยู่นี่มันก็กฎหมายอิหยังของเขามันเคร่งครัดหลายอย่างแหละ
แม่น มันเยอะพี่น้อง
มันเยอะ
มียิ่งมีบ้านยิ่งนี่แหละรับผิดชอบเยอะข้อยสิบอกให้อีหลีอยู่บ้านเฮานี่โอ้ยเฮาก็อยู่บ้านเนาะ
อยู่ เราก็หาอยู่หากิน
แม่น
ได้ตามธรรมชาติมีหยังก็มีเราก็เลี้ยงปงเลี้ยงปลา
อืม แม่นอยู่พอเพียงไปเนาะบ่ต้องอันนี้
อืม อืม ปลูกพงปลูกผักกินไปก็สิ
อืม
ว่าสิไปเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ
อืม
<laughs> เลี้ยงไก่เลี้ยงอิหยังอยู่นา
อืมเนาะ
จักสิ
อยู่บ้านๆเฮา
แต่ว่าก็ บ่ทันรู้ก็คิดไว้ว่าซั้นเถาะ
อืมคิดไว้อืมเอ้าแล้วพี่แม่มอันนี้บ่คิดสิหาแฟนใหม่บ่เอ้าคิดบ่
<laughs>
<laughs> ข้อยก็เอาลงจริงเลยเนาะแม่นบ่หนูถามไปแบบเผื่อๆนะพี่แม่มเผื่อฮู้ไงคือพี่แม่มมามาอยู่นี่ไงเผื่อเออแฟนเสียไปแล้วเออมาหาแฟนใหม่บ่จังซี้เนาะคือมันมันก็ต้องถามนะพี่น้อง
ก็ คิดอยากหาอยู่ดอกแต่ว่า
อืม
ก็สิบ่บ่อยู่เยอรมันเพราะว่าแม่นี่ก็อยู่ผู้เดียว
อื
เลาบ่มีคนอยู่นำอิหยังประมาณนี้
ม อ่าอ่าพี่พี่บ่บ่อันนี้เลยเหรอบ่อยากอันนี้ละ
บ่บ่อยากอยู่เยอรมันแล้วเพราะว่าก็บ่แม่นว่าบ่อยากอยู่คือแบบแม่ก็อยู่
อยากกลับไปอยู่บ้านเฮาอืม
อืออยากไปอยู่นำแม่พร้อมแบบแม่ก็อยู่ผู้เดียวก็บ่
อืม
แม่ก็บ่สำบายแล้วอิหยังประมาณนี้เลาก็
อื ม
แม่เลาอยู่คนเดียวบ่มีผู้ใด
อืม
ช่วยเหลือเลานำจั่งซี้นะ
จ้ะ
เลยอยากกลับไปอยู่นำเลานั่นล่ะ
อืม
ก็เรื่องแฟนนี่ก็ คนเฮาเนาะบ่ทันได้เฒ่าอิหยังเฮาก็อยากมีผู้ใหม่อยู่นั่นล่ะ
อืม อืม มีผู้ใหม่แบบว่ามาซอยแม่หยังเนาะ
อืม
ซอยอันนี้เฮ็ดงานเฮ็ดหยังสิแล้วถ้าได้เจอคนแบบว่าเออเนาะซอยเฮ็ดงงเฮ็ดงานก็ยังดีอยู่นะพี่น้องอันนี้แหละจ้ะเนาะชีวิตเฮาก็นั่นแหละจ้ะคือวางไว้เกินๆจังซี่นะจ้ะอีกอืม
จม
เปรี้ยว อนาคตมันสิจั่งใดมันก็บ่แน่บ่นอนนะจ๊ะแต่ตอนนี้ก็คือคิดไว้ประมาณนี้นะจ๊ะอืมก็นั่นแหละเฮาสิเว้าหยังกันอีก <laughs> พี่น้องมื้อนี้
ขนม ขนมขนมเยอรมันขนมอิหยังเขาเอิ้นขนมไวนัทเนาะ
แม่นพี่น้องมื้อนี้
บ่บ่ได้เฮ็ดเองนะจ๊ะแบบ <laughs> อยู่ผู้เดียวแบบ
มื้อนี้ข่อยขึ้นหน้าข่อยพี่แม่มขึ้นหน้าขาวขาวพี่แม่มขึ้นหน้าขาวแถมมาริวันไอ้นี่มาริวันขึ้นหน้าแบบ
มื้อนี้มื้อนี้แต่งหน้าจักหน่อยนะจ๊ะอันงวดแรกนะบ่ได้แต่งหน้าแบบธรรมชาติเลยจ้ะอันนี้แต่แต่งหน้าจักหน่อย
อันนี้ก็ธรรมชาติเกิน
อันนี้ธรรมชาติแบบเขาก็สีผิวสวยอยู่แล้วผิวสีแทน
ว้าว
เนาะเอาฝรั่งเขาก็มักจังสีอยู่แล้ว
คือหูบ่พี่น้องมานั่งใกล้กันถึงหูว่าตะของอุ้ย
คนละสี
คนละสีขนาดนี้ข่อยสิบอกพี่แม่มขึ้นหน้าขาวเอ่อหนูขึ้นหน้าแบบสีนี้เลยว่าแม่
อ๋อมันก็แบบคนละสีผิวเนาะ
เนาะ
ผิวผิวสีเอ่อผิวคนศรีสะเกษได้อจ้ะเนี่ยศรีสะเกษกับอันนี้ขอนแก่นนะจ๊ะขอนแก่น
ข่อยบ่หน้านี่เลยว่ะเออมันก็นี่อยู่